สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ หลังเลขออกครับผมเนาะเมื่อวานครับเลขออกครับ สามศูนย์เก้า ครับผม ล่างออก แปดเจ็ด ครับ มีใครถูกบ้างครับผมเนาะ คลิปนี้ครับจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ งวดที่แล้วแม่สระบุรีให้มาครับ นี่ครับ บนครับ ศูนย์กับหนึ่ง มาที่ศูนย์นะครับ ถ้าจับเต็มชุดนะครับ จะเข้าที่ ศูนย์เก้า นะครับผมเนาะแม่จับแค่ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ครับผม ถ้าจับเป็น ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เข้าที่ ศูนย์เก้า นะครับ ล่างครับ เลขติดล่างครับผมเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ มาที่ เจ็ด นะครับ ล่างออก แปดเจ็ด นะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเลขติดล่างสูตรนี้เดินดีมากครับผมเนาะสี่ตัวมาตัวหรือว่ามาสองตัวได้นะครับ มาแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ หมู่บ้านนี้ครับผมเนาะห่างจาก หมู่บ้านผมไปประมาณ สองสาม โลครับผมเนาะตำบลเดียวกันนะครับกับผมครับผมเนาะถูกครับผมรางวัลที่หนึ่งนะครับสิบสองล้านครับผมเนาะถูกเพราะว่าหมู่บ้านนี้ครับผมเนาะผมเห็น พันลงเฟซอยู่ครับผมเนาะบ้านโคกสวัสดีนะครับห่างจากบ้านผมไปประมาณ สาม สี่โลเองครับผมเนาะ พันถือครับผม ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับสิบสองล้านนะครับสองใบนะครับผมเนาะ เดี๋ยว ว่างๆครับเนาะเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปครับผมเนาะว่างๆเดี๋ยวผมจะไปหาทำคลิปครับผมเนาะเพราะว่าครับผมผมรู้จักกับเพิ่นอยู่ครับผมเนาะ มีใครถูกบ้างครับเมื่อวานเลขออกสามศูนย์เก้าล่างออกแปดเจ็ดนะครับโทรหาแม่สระบุรีดีกว่าครับผมเนาะ โทรหาแม่สระบุรีดีกว่าครับ แม่สระบุรี จะรับสายไหม
ฮัลโหล
สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะไหนบอกว่าสิบนาทีไวจัง
ก็สิบนาทีแล้วแม่ครับผม สิบนาทีแล้วครับ
สิบ จ้า
ครับผม แม่งวดที่แล้วถูกไหมครับผมศูนย์เก้าครับผมบนครับ
ถูกกินลูก แม่ซื้อเก้าเจ็ดนะลูก
อ๋อครับผมเนาะเสียดายครับผม ถ้า
แม่ไม่ได้ซื้อแปดเจ็ดเลยลูกแปดไม่ได้ลงทุนมันหลุดลูก
ถ้าแม่จับเต็มชุดบนนะครับเข้าที่ศูนย์เก้านะครับเลขแม่ครับผมนี่ครับ
แม่ซื้อเกือบถูกสามตัวตรงเลยลูก
ตัวไหนแม่ครับ
แล้วแม่ไม่ได้ตัดเล่น เก้าศูนย์เนี่ยแม่ซื้อ แปดเก้าศูนย์นะลูกนะ
อ๋อแปดเก้าศูนย์ครับผมแม่ครับ
แม่ฝัน
ครับผมแม่ครับ
เออแม่ฝันว่า รถมันชนกัน แล้วแม่เห็นทะเบียนตัวเลขแดงเลยอ่ะ
ทำไมแม่ไม่โทรบอกเนี่ยครับผมแม่เสียดายมากเลยนะไม่บอกกันเลย
แม่ก็ฝันที่ไรมันไม่ค่อยเข้า <laughs> แม่ก็ไม่อยากให้ลูกเสียเงินกันแม่ก็ซื้อหกประตูเลยนะลูก
อ๋อครับผมแม่ครับ แล้วแม่
กลายเป็นสามได้ไงไม่รู้ <laughs> จ้า
แล้วแม่แม่ครับ บ้านบ้านบ้านข้างๆผมถูกนะแม่นะหมู่บ้านหมู่บ้านข้างๆผมถูกถูกรางวัลที่หนึ่งนะแม่สองใบนะ
นะคะโอ
ใช่ครับหมู่บ้านข้างๆผมเอง
้ ดีดีใจจังเลยเนาะบุญเขาสร้างสะสมไว้อะลูก
ใช่ครับผมถูกสิบสองล้านแม่ถูกสองใบครับผม
คนที่ไม่ถูกอย่าไปท้อลูก <laughs> เหมือนแม่ลูกแม่ยังไม่ท้อเลยลูก
ผม ผม ผมซื้อเป็นเกือบร้อยใบก็ไม่เข้าแม่ไม่ถูกเลยบางคนก็ซื้อใบเดียวก็ถูกแม่เนาะลอตเตอรี่เนาะแม่แม่ครับ
จ้าเพราะว่าเขาสะสมบุญของเขาอะลูก
ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
วันหนึ่งต้องเป็นของเราลูก
<laughs>
<laughs> สู้ๆ
ครับผมแม่ครับ
จ้า จ้าเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ครับผมแม่ครับ
แม่ยังสู้ต่อไป
ใช่ครับผมแม่ครับ
แม่แม่ฝันทำไมแม่ไม่ตัดเล่นก็ไม่รู้แม่แม่โลภมากเกิน
ไม่เอาเก้าศูนย์แม่เนาะ
แม่เอาสามตัวเลยอ่ะ
แม่ซื้อแปดเก้าศูนย์ใช่ไหม
จ้าแล้วแม่กลับหกประตูอ่ะแล้วมันก็มีแปดศูนย์เก้าด้วยใช่ไหมคะหกประตูอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
จ้านั่นแหละ สามกับแปดก็ตัวเดียวกันเนาะลูกเนาะสงสัย
<laughs>
โชคเรายังไม่มี
ครับผมแม่
แม่ แม่เห็นเป็นแปดนะลูกทำไมออกมาเป็นสามก็ไม่รู้เนี่ย
ครับผม <laughs>
<laughs> จ้า เอาเลยนะลูกนะ
ครับผมแม่ครับเริ่มเลยครับ
แม่ว่าก็สวยนะงวดเนี้ยบน
ครับ
อ้าววิ่ง สามกับสี่
บนสามกับสี่ครับผมแม่ครับ
เลขติดก็เข้านะแต่แม่จับไม่เข้าเนาะ
ใช่ครับ เลขติดเจ็ดแปดเก้ามาที่เก้าครับผม
จ้าเลขวิ่งก็เข้าอยู่แต่แม่เลือกหนึ่งไง
ใช่ครับไม่เลือกศูนย์ครับถ้าเลือกศูนย์ก็เข้าศูนย์เก้าแล้ว
จ้า ให้ลูกเขาไปจับกันเองนะลูกนะ
ครับผมแม่ครับ
เลขติดแปดเก้าศูนย์
เลขติด เลขติด แปดเก้าศูนย์ครับผมแม่ครับ
จับคู่นะคะ
ครับผมแม่
แปดสาม
แปดสามครับ
เก้าสาม
เก้าสามครับ
สามศูนย์
สามศูนย์ครับผมแม่ครับ แปดสามเก้าสามสามศูนย์แม่เนาะ
จ้ะ
อ๋อครับผม
ข้างข้างล่างเลยนะ
ครับผมแม่ครับล่างเลยครับ
เข้าดีจังเลยนะลูกนะสี่ตัวเนี้ยลูก
ใช่ครับผมเลขติดล่างเข้าดีมากครับ
เอาเอาสี่ล่างเอาสี่ตัวล่างไปก่อนนะ
ได้ครับผมแม่ครับ
สี่ห้าหกเหมือนเดิมค่ะลูก
สี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมแม่
เฮ้ยสี่ห้าหกเจ็ด
ครับผมติดล่างสี่ห้าหกเจ็ดครับสี่ ห้าหก เจ็ดครับผมแม่ครับ
ทำไม จิตใจแม่ไม่นิ่งเลยนะ
<laughs>
จ้า
ครับผม
เอาวิ่งหกกับเจ็ด
วิ่งหกกับเจ็ดครับผม
จับคู่นะคะ
ครับผมแม่ครับ
หนึ่งหก
หนึ่งหกครับ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ
แม่ว่า จะเบิ้ลนะลูกล่ะ
ครับผม
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดครับผมแม่ครับ
จ้าสามหางเนี่ย
อ๋อแล้วแม่ถามหน่อยเอาหนึ่งวิ่งไหนครับ
มันมีอีกสูตรหนึ่ง
ได้หนึ่งใช่ไหม
ได้หนึ่งกับแปด
อ๋ออีกส่วนหนึ่งได้หนึ่งกับแปดครับผม
แปดก็เลยไม่ค่อยมองก็เอาหนึ่งมาใส่นะลูก
ครับผมแม่ครับ
แม่ว่าที่แม่แม่เลือกนะที่สี่สี่ตัวเนี้ยที่แม่เลือกห้ากับเจ็ดจำได้ไหมลูก
จำได้ครับผมแม่ครับจำได้ครับ
แม่ก็เอาเจ็ดไปเห็นไหม
ใช่ครับผมแม่ครับ
เอาเจ็ดศูนย์ชอบชอบไหมลูก
<laughs> ห้าเจ็ดศูนย์
เออเอางวดนี้แม่ชอบนะ
ครับผม
ชอบหกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดเพราะว่าชนกันใช่ไหมเนาะชนกันเนาะ
ชนกันด้วยจ้ะ
ใช่ครับมันชนกัน
แล้ว แล้ว อีกสูตรหนึ่งมันได้หนึ่งกับแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดกันไว้
อีก อ๋ออีกส่วนหนึ่งได้หนึ่งกับแปดครับ
จ้ะ
เน้นที่หนึ่ง
สวยไหมลูก
ครับผมแม่ครับ
สวยไหมคะ
สวยแม่ครับงวดที่แล้วหนึ่งเจ็ดดังมากนะนะช่องผมแต่ว่าไม่มาเลยนะเสียดายมากเลย
เหรอคะ
ออกแปดเจ็ดเลย
แม่แม่ว่า เจ็ดเจ็ดก็เล่นกันไว้บ้างนะลูกแม่แม่ว่าข้างล่างมันไม่ได้เบิ้ลนานแล้ว
อืมครับผมแม่ครับ
สามหางนี้ก็ไม่เยอะนะลูกนะ
ใช่ครับมันเยอะแม่ครับบนสามหางล่างสามหางเองครับ
จ้า
ครับผมแม่ครับ
<laughs>
<laughs> เสียดายเสียดายมากเลยเนาะงวดที่แล้วน้องไม่จับศูนย์เก้าให้บนครับแม่
จ้า ลูกพหัสถูกไหมลูก
ครับผม ไม่ถูกแม่ครับไม่ถูกครับ
อ๋อ
ผมหนักผมหนักผมหนักหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงวดนี้ถูกลูกเดี๋ยว เดี๋ยวงวดนี้ถูกนะคะ
ครับผมแม่ครับผมหนักเก้าเจ็ดออกแปดเจ็ดเลย
แม่ งวดนี้แม่ก็ซื้อรัฐบาลไว้เก้าเจ็ดอะลูกสองใบหวยชุดอะลูก
อืม ครับผมแม่ครับ
ตายอย่างเขียดเลยลูก
<laughs> สู้ใหม่ครับผมแม่ครับผมไม่เป็นไรครับผม
จ้าเดี๋ยวแม่เอาให้ไหมเนี่ยแม่ว่าสวยนะ เจ็ดยังอยู่ลูก
เจ็ดยังอยู่ใช่ไหมล่าง
จ้ะเจ็ดยังอยู่
อืมครับผมแม่
จ้าเดี๋ยวแม่ฟันธงให้อีกนะ
ครับผมแม่ขอบคุณมากครับผมครับ
จ้า บ๊ายบายขอให้โชคดีกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับแม่สระบุรีครับผมเนาะ พอดีครับผมมาแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องครับ พอดีหมู่บ้านนี้ครับผมเนาะผมเห็นทั้งเฟซครับผมเนาะ เฟซบุ๊กเด้งเด้งเกินนะครับเพราะว่า คนรู้จักกันครับผมเนาะเพิ่นอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับผมห่างประมาณ สองถึงสาม โลครับผมเนาะเพิ่นถูกครับผม รางวัลที่หนึ่งนะครับ สองใบครับผมเนาะได้สิบสองล้านเดี๋ยวว่างๆครับจะไปทำคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องดูนะครับผมเนาะ มาดูของแม่สระบุรีดีกว่าครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอนะครับแม่สระบุรีครับบนครับเด่นที่สามกับสี่ครับผมเนาะ บนครับเด่นที่สามกับสี่ครับเด่นสามรองสี่นะครับเลขติดบนครับแปดเก้าศูนย์ครับแม่จับคู่ให้บนนะครับแปดสาม เก้าสาม สามศูนย์นะครับ ล่างครับ วิ่งครับหกกับเจ็ดครับ แล้วก็เลขติดล่างครับเดินดีนะครับผมเนาะสี่ ห้า หก เจ็ดครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับได้หนึ่งกับแปดครับผมเนาะแม่เลือกที่หนึ่งนะครับหนึ่งมาใส่ หกกับเจ็ดครับเป็นล่างครับหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับกันเบิ้ลนะครับผมเนาะกับประมาณนี้ครับผม เมื่อวานนี้เลขออกสามศูนย์เก้าล่างแปดเจ็ดมีใครถูกบ้างครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับผมกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ตอนบ่ายจะเดินทางไปงานบุญบั้งไฟที่ อำเภอพังโคนครับจังหวัดสกลนครนะครับผมเนาะคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ